ปาดแม่นแม่นคักเนาะแม่นสมคำล่ำลือครับปู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เออ ขอ ขออนุญาต ขอเสียงหน่อยนะปู่นะ
เออ
<laughs> มาดแม่นจริง ๆ เนาะหกแปดห้า
หกแปดห้า
สามตัวโต๊ด
ขอถ่ายเต็มๆหน่อยนะปู่เด้อ
สามตัวโต๊ดเลยนะปู่เนาะอืมสมัยก่อนนี่คือสามตัว กี่งวดติดครับปู่
นี่งวดที่สี่
งวดที่สี่แล้ว
ผ่านมาสามงวดบ่บ่ไผก็บ่ซื้อนำ
พ่อ
เออ ว่าบ่มักเลขมักเบอร์
เออ
สามตัวสี่งวด
สี่งวดแล้ว
โอ
มาทันพอดีได้สาม
้ อืม
ผู้เขาเจ้ามัก
ตัวหนึ่งงวดครับ
แมน
เล่นมักหยังเขาเจ้าก็สิรวยหลายอยู่
โอ้ปู่ก็นอนอยู่ที่กุฏิที่นี่แหละครับ แล้วทีนี้ภูมิเจ้าที่มาบอกเหรอครับ ปู่ชุดสามตัวเนี่ยครับ
ปู่ฤาษีมาแต่ภูเขาควาย
ปู่ฤาษีมาจากภูเขาควายมาบอกเหรอครับ ปู่
แม่นเพิ่นมาเที่ยวมาจำพรรษาทางพี่ ไปคือว่าคิงเข้ากันกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาหาเที่ยเพิ่นก็มาขออาศัย
ครับ
เออบ่แม่นบ่แม่นร่างทรงร่างหยังเดะ
อืม
เออพอคิงภูมิคิงนี่เข้ากันได้กับเพิ่นน่ะ
ครับ
เออเพิ่นก็มาขออาศัยเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าเพิ่นสิพาสร้างพาเฮ็ด
ครับ
แต่บ่รู้ว่าเราสิให้จักงวด
โอ้
อืม
ไม่ไม่รู้ว่าจะให้กี่งวด
แม่น
แต่ข้างๆผมเนี่ยสิบงวดเนี่ย
เออบ่แน่อาจสิหลายกว่าทางนั้นเป็น
แม่นบ่
สี่เท่าห้าเท่าก็ได้
แม่นบ่ปู่
เออ
เอาทุกงวดเลยนะปู่เนาะ
แต่ผู้ร่างมันเขาต้องหนีแต่บ่ได้เขาสิจับโยนลงน้ำ
โอ้
มันที่ได้มาพิทักษ์ปู่เด้เนี่ยต่อไปอะ
ครับ
เออ
ไม่เป็นไรปู่แอดมินตัวใหญ่ ๆ มี
เออบ่แน่บ่แน่เราอาจสิหาให้หลายกว่า10งวดก็ได้
แม่นบ่ปู่
เออ
จะให้หลายกว่าสิบงวดนะปู่เนาะ
บ่แน่เพราะว่าวัดบ่ทันมีหยังจักอย่างจักแนวไฟฟ้าก็อยู่พู้น
ครับ
เข้ามาก็หลายแสนบาทเติบแม่นบ่ล่ะ
อืม ตอนนี้คนเต็มวัดเลยนะปู่เนาะ
เออ
คนแน่นวัดเลยนะตอนนี้ดังมากเลยนะครับตอนนี้
น้ำไฟอันใดก็บ่ทันเจริญจักอย่างจักแนวก็ถ่ายให้
ฟังเสียงรถพี่น้อง
FC หมู่นี่บ่มีหม้องใดนั่นจักเที่ย
เออ โอ้ตอนนี้เขาเขาถูกกับปู่เนี่ยจนเขาแห่นะครับ
อืม
เต็มเลยนะครับนี่
อืม
เขากรี๊ดกร๊าดเลยอะครับ
อืมบ่รู้ว่าเลาสินั่นปานใด
ครับ
มาเที่ยวโดนปานใดมาจักปีจักนั้นปานใด
ปู่ภูเขาควายใช่ไหมครับ ปู่ที่มาเนี่ยนะครับ
แม่นมาแต่ขามมาแต่ลาวเลย
ที่เขาเรียกว่ามามาประทับร่างปู่ใช่ไหมที่วันนั้นน่ะ
แม่นแม่น
ปู่ปู่ปู่รู้สึกตัวไหม
บ่เมื่อกี้เราก็มามาญาดน้ำร้อนกินอยู่ญาดน้ำร้อนฉันอยู่เมื่อกี้น่ะ
โอ้ ครับ
จนแตกปากแตกดังกำลัง
ครับผม
บ่เห็น
แต่ว่า
แต่ว่าว่าโยนซากเข้าไปเลย
เออ
อืม
แต่ว่าตอนนี้คนมาแน่นวัดมากเลยครับ ตอนนี้โอ้แสดงว่าวัดปู่นี่จะดังแน่นะปู่เนาะ
มาปุ่มเราสิเป็นมาบ่แบบบ่ได้ตั้งโตตั้งหลักเลยก็พรวดเข้ามาโลดนะปุ่มสิเป็น
คนแน่นวัดเลยเนาะ
คนแน่นวัดเลยครับปู่
แปด
อืม
หกแปดห้าเป็นเหตุ
แต่ว่า
ฟังแต่เสียงพี่น้อง
บ่แน่ต่อไปเพิ่นก็อาจสิบอกตรงๆก็บ่จัก
โอ้
มันก็สิเนาะ
ครับ
ครับผม
อืม
อืม
ก็รอๆเบิ่ง
ครับ
ไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นสิมาเราบอกอยู่เราสิช่วยเฮ็ดจนแล้วพู้นละวัดนี่
865 เป็นเหตุ ครับ
อืมแต่ว่าบ่รู้ว่าสิจักงวด
อืม
บางทีเราอาจสิได้ยินทางนั้นว่าได้10งวด บางทีเราก็สิเกทับทางนั้นไป20 30งวดก็ได้แต่เรา
โอ้ จั่งซั้นล่ะปู่เนาะ
ถ้าเกิดเราเกทับนี่
เยทับเลยปู่
ผู้สิอยู่ยากพี่เดะ
เอาตอนปู่ภูเขาควายมานี่ปู่รู้สึกตัวไหมครับ?
บ่
โอ้ ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอครับผม?
กลับปุ๊บโอ้
ที่ถูกติดกัน 3 งวดติด ก็ปู่ภูเขาควายนี่แหละครับ
แม่น
ท่านมาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับปู่?
แม่นแต่ก่อนเข้าพรรษาพู้นแล้วว่า
ครับ
มาแต่แบบฝันนี่บ่ค่ะ
ฮะ
มาแบบเป็นฝันให้เห็นเป็นโต
บ่ฟันดอกเลาร่างทิพย์เนาะ
อืม
ค่ะ
เลาก็ต่ำตึบลงมาเนาะอืมเพิ่นบำเพ็ญเพียรมาหลาย
อืม ครับ
หลายพันปีแล้วคือกัน
โอ้
ถูกจนได้ย้ายวัด
ถูกจนย้ายวัด ไม่ ไม่ ไม่ย้ายแล้วใช่ไหมปู่ จะอยู่ในกุฏิน้ำนี่แหละครับเนาะ
ว่าสิอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะตลอด
ครับ
ถ้าญาติโยมมาเผาพู้นล่ะ
บอก
ห้ามย้ายนะครับปู่
บอกแนวทางญาติโยมไปเนี่ยเนาะปู่เนาะ
มันเพิ่นสิบอกถูกบ่บอกถูกหยังก็ช่างมันเราสิกลับภูเขาควายก็แล้วแต่เราก็สิอยู่นี่
ครับ
ตลอด อืมบ่ย้ายไปไสดอก
อ๋อ
เราอีตนเราก็มาคือเก่าหั้นล่ะ
ครับ
ของเราไปเรามาได้มัน
อย่างหนึ่งก็มื้อแลงนี่แหละเนาะเพิ่นสิมาหา
อืม เพิ่นก็บ่แม่นคือคนธรรมดาเรา
ครับ
แม่นบ่ล่ะเว้ายาก อธิบายให้ฟังบ่ได้เรื่องนี้มันเจ็บเป็นความลับเพิ่นนำ
ครับ
อืม
เว้าบ่ได้
แล้วปู่จะปล่อยต่องวดวันไหนครับผม?
ไป ผู้บางคนก็เชื่อผู้บางคนก็โอ๊ยบวชอุตริเพราะว่า อืม
อืม
ก็แล้วแต่เขาเจ้าสิคิดไป
ครับ
ถ้าบ่ถือผู้ใดก็บ่รู้จักดอก
ครับ
ก็คือช่วงหนองบัวบานดัง ๆ เห็นบ่อืมปู่หนองบัวบานน่ะอืมมาเข้าสิงแม่นบ่ล่ะบอกว่านั้นถูกว่าบ่น้อยๆเงินเข้าเที่ยว่าจักเป็นล้านบ่
ครับ
อืมหนองบัวบานแหน่อืมแล้วตาปะขาวจุ่มสีแหน่บ่ล่ะ อืมจั่งซั้นล่ะเพิ่นตั้งค่ายเฮ็ดพาสร้างแท้มันก็ไว
โอ้
เป็นคล้ายๆหนองบัวบาน
ภูมิภูมิช่วยสร้าง
ภูมิช่วยสร้าง
เออโยมสิบ่ได้มาอยู่บ่หนองบัวบานมันดัง
ครับผม
เออ
ก็อยู่ที่ปู่สิพาสร้างเนาะปู่เนาะ
แม่น
วัดไหนขึ้นใหม่ๆ
อันนี้เพิ่นก็
นี่
ว่าแล้วเพิ่นสิช่วยพาเฮ็ดพาสร้างเพราะบ่มีหยังเพิ่นเลยโตนเพิ่นก็ตั้งเขามาเที่ยวซื่อๆเพิ่นเบี้ยอยู่ภูอยู่ผาว่ามันอยู่เล่นอยู่น้ำ
ครับ
ก็เลยเฮ็ด <coughs> แพนอนกลางน้ำให้เราสมใจ
ดีดีแล้วเนาะบาทนี่ปูหลังคาก็เฮ็ดดีแล้วบาท
เออ เออให้ตัวนี้ซ่อนเข้าไปแล้วนี่มันเป็นมันเป็นพยางนี่
หลังคาหลวงปู่ก็เป็น
บ่ฮ้อนบ่ปู
เป็นพยาง
กระสอบปูนบ่ครับหลวงปู่
เออ
กระสอบปูนหรือกระสอบปุ๋ยครับ
ก็ปูน
สอบปูน อืม
กระสอบปูนแต่ว่ามันเป็นอันพยาง
ครับผม
อืมกันน้ำได้อยู่
ครับ
นี่สารปลากระแตใส่กับกันลมพัดหนีเพราะตัวนี้บ่ได้คมรบนี่เพิ่งนี้บ่ได้คมรบแล้วเอาตัวนี้ปกไว้อ่าปกไว้มันขึ้นกับตกอยู่บ่เปียกดอก
อืม
อืมมันเปียกดอก
ถ้าข้างบน 95 นะ กลับหัวลงตรง ๆ เนาะ
อืม
ของเต็มมีดีเนาะปูใบพัน
มันออก
ครับ
แบ่งพัน
เบอร์โทรปู่เด้อค่ะ ซูมอะ
บ่ฮอดสองงวดสามงวดมันสิเต็มแล้วบ่ล่ะโยม
เบอร์โทรศูนย์หกห้า เอ้ยศูนย์หกสองห้าเจ็ดสี่หกหกสี่เก้านะคะ
อืม
เบอร์โทรเจ้าอาวาสเด้อค่ะ
เอางวดแล้วมามันก็
โทรมากกับสิติดเจ้าอาวาสเพราะว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียว
บ่มีจักบาท
ครับ
หมดวัดมีโทรศัพท์เครื่องเดียวบ่ปู่
บอก ก็มีของปู่กับของลูกเณรหั้นเท่านั้น
โอ้
ลูกเณรเลาบ่ได้ยุ่งกับไผดอกกันนั่นอืมเลาบ่ไปยุ่งเพิ่นโลกส่วนตัวเพิ่นหลายอืม
ก็คือจะให้มากกว่าสิบงวดเลยนะปู่เนาะ
เอ้าสิเกียร์ทับอยู่ซั่นน่ะ
เออสิบงวดมันน้อยไปนะปู่เนาะ
เออเลาสิเจทับทางพุ่น
มาทักสามสิบนะปู่เนาะ
พูดแล้ว เออทางพู้น10ดีผู้ใดก็ทางนี้อาจสิ
ยี่สิบบ่ปู่
เป็น 11ถึง12พู้นล่ะ
โอ
โอ้
้
โอ้
ต้องเอาเอาลื่นแน่
เออลืม
แล้วปู่จะปล่อยวันไหนครับ
บอกบ่ได้เด้อนี่
โอ้ต้องมาตามเรื่อยๆ
ผู้พุ่นเด้บอกว่าผู้นี้เด้
ปู่ภูเขาควายนั่นแหละครับ
ปูมีเบอร์ใครเนาะพ่อได้โทรมาปูฝันไป
แม่น อืม ผู้พุ่นเด้
อืม
เลยสิได้เที่ยวจนทาง
ผู้เพิ่นสิพาเฮ็ดพาสร้างพู้นเดะ
โอ้ ครับผม
ฉันบ่ได้ฝันเองเดะบ่ได้บอกเองเดะ
อืม
อืมเดี๋ยวเพิ่นก็เข้าฝันแหน่แล้วเพิ่นก็ให้ผู้สิเป็นก็นั่นให้เป็น มันก็อยู่ในนี้ล่ะแล้วแต่เพิ่นสิให้แบบวิธีใดนะ
จ้า
อืม
เอารอ ๆ นะครับ พิมพ์รอไว้เลยนะครับผม
พิมพ์รอไว้นะครับ
พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินเดี๋ยว
รู้ว่าปู่เพิ่นสิมาให้มื้อใด
พามาตามนะครับหลาย ๆช่องก็สิเบิ่งช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งต้องเห็นแล้วครับ
ครับผม
คือมื้อนั้นก็เว้าไปมันก็คล้ายๆอวด
ครับ รับแนวทางนะครับ เดี๋ยวรอกันติดตามกันเรื่อย ๆ นะครับ เดี๋ยวยังไงก็
นี่นะครับงวดที่แล้วก็ 685นะปู่เนาะ
แม่นแม่น
ครับ
ก่อนเลขออกสองสามมื้อหรือมื้อหนึ่งจั่งซี้แหละ
อืม แนวทางนะครับของหลวงปู่นะ FC นะ เดี๋ยวเราต้องมาตามอีกนะครับว่าปู่ภูเขาควายจะมาให้ปู่วันไหนนะครับเนาะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ